ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาเจ้าคุณปูเจ้าวันโบ หาอยู่หากิน โอ้ แดดก็ฮ้อน ไงก็ไง เอาท่านผู้ชมเอ้ยหนานี่แล่นดีครับ แล่นได้มัดมือมัดเว้นเอา คันนี้ใส่ดีกว่าโมในน้ำของหจกน้ำสีรุ่งเรืองนะครับ คันเบอร์หาหจกน้ำสีรุ่งเรืองนี่คันเบอร์หาสองร้อยสิบแม็กทอกนี่ สุดยอดการทนการอึด เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ คันนี้ใส่ดีก็โม เจ้าคุณปูกับเจ้าวันโบ เจ้าวุนโบ ฮักผู้ใดซื้อวันโบฮักเจ้าของนะครับฮักเจ้าของ บ่ต้องไปเว้าเลี้ยงขายซื้อมาใส่งานถ้าขายนี่บ่ได้ราคานะครับเราต้อง ฮักเจ้าของนี่วันโบวันโบคือวันนี่คือเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว เราบ่ต้องกาว่าที่ขายว่ามันรถซื้อรถขายรถใส่งานครับ ซื้อมาใส่งานจดจัดจดจัดเอาคนนะ ทางผมก็เริ่มหมูบเมื่อแล้วคำมากอะเริ่ม เตรียมการเคารพธงชาติคนนะแล่นอยู่ในเคียงน้ำตอนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบ่ได้อยู่ได้เศร้าเนาะ ผู้ใดดูบ่ดูก็ขยันติดกล้องไว้พร้อมเด้สวเสม บ่ติด ไว้บ่ได้ เหนียวน้ำมันมาส่งคือเก่าครับ น้ำมันมาส่งติดกล้องวงจรไว้ถ้าเบิ่งลูกน้องผู้ใดสิดูบ่ดูพอนะ เอาตู้คอนเทนเนอร์เฮา จอดอยู่นี่ไอ้ป๊อปปี้แกลงมาแต่เมื่อพุ่น โอ้ยเป็นยังไง เอานมเต้ ปลาสามพี่ ปลาสามพี่เรา กินกินไงหอมหอมหอมไม่ผลเอาหาอยู่หากินครับ ผู้ใดก็สู้ชีวิตเป็นเฒ่าแก่แมคโครมันคือกันหมดทุกคนบ่ครับมันรวยบ่ มันรวยก็บ่รวยมันก็สู้ชีวิตแท้เป็นเฒ่าแก่รถดำรถแมคโครนี่ สู้ชีวิตเป็นตาหน่าย ตัวที่ได้เงินมาฝากปลาปักเงี้ยว วันนี้หาได้ก็แจกจดจัดจดจัดโอ้ยถึงพระเจ้าบอกลงผู้ใหญ่บ้านเป็นได้ หาอยู่หากิน เป็นผู้ใหญ่บ้านมันก็ ทำงานเป็นสารวัตรเตือนอย่างเดียว ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้อยู่ได้เศร้า เป็นกำนันก็ออกงานสังคมเอาเฮ้า สารวัตรเตือนก็ออกงานคือกัน บ่ได้อยู่ได้เศร้านี่ละมักวงการนี่บ่ได้อยู่ได้เศร้าเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สบเสียมหาอยู่หากินสวัสดีครับผมมาแล้วรถเฮานี่ แล่นอยู่นี่หาขั้นบ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว ลูกน้องแล่นบ่ได้หยุดแล้วบักตักกะตักมันมือมัดพื้นแล้ว งานหลวง งานคิวเราไม่แพงครับผู้ใดสนใจติดต่อได้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไม่มีฝีมือห้ามเข้ามานะครับ ต้องมีรถเองมีเครื่องจักรเอง ถ้าว่ามีรถเองเขาจะมาเป็นนายหน้าเหยียบเสียกกินนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าคันบ่ผิดกันก่อน ผิดกันก่อนก็ไปไผไปมัน ถ้ารถเจ้าของเองเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้ครับบ่ได้หน่อยก็ได้หลายเอาสวัสดีครับผมเตะให้ล็อกนี่คันนี่ก็โอ้ยซุปเปอร์เตครับสยีบักทีน้อยครับเอาร้อยเจ็ดห้าใส่ดีคือกันใจดีเหมือนกันครับฮีโน่มันอึดมันแรงมันทนแต่ว่าขั้นของสีเหล็กแล้วงานเขาสิเฮ็ดเครื่องใหม่โอ้ยเป็นกังวลมันแม่นความอาจารย์ว่าบ่กังวลกันไหวเอาสวัสดีครับโอมเฮ็ดงานหัวยกหัวหยองเอาเงินไปแจกมื้อเลือกตั้งนะครับวันที่แปดเลือกตั้งพรุ่งนี้เลือกตั้งสสครับสสผู้ใดได้เป็นนายกเฮาก็สิรู้จักทุกคนอยู่ตัวว่าพรรคใดสิได้เอาสวัสดีครับ